สวัสดีชาว World of Tank ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับ Nicky เหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าวันนี้ Nicky ไม่ได้มารีวิวหรือว่ามา มีคลิปจากทางบ้านมาโชว์นะฮะแต่ว่าวันนี้มี การ test นะฮะเป็น test เก้าจุดหนึ่สี่ นะฮะเป็นการ test patch ที่จะเข้ามาใหม่นะฮะซึ่ง Nicky ก็เข้ามา test กับเขาด้วยนะฮะ หลักๆของการ test ครั้งนี้นะฮะเราจะมาดูในเว็บที่เขาแจ้งกันนะครับ จากที่ในเว็บแจ้งไว้นะฮะหลักๆก็คือจะปรับปรุงในเรื่องของระบบฟิสิกส์นะฮะแล้วก็ปรับปรุงในเรื่องของระบบเสียงด้วย ซึ่งเสียงเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะยก ยกชุดเสียงเก่าออกเลย แล้วก็เอาอ่า Audio Kinetic ดับเบิลยู วาย เข้ามาแทนนะฮะ ซึ่งจากที่ผมเข้าไปเล่นเนี่ยก็ มีการเปลี่ยนแปลงของเสียงเนี่ย เอ่อเรียกได้ว่าทั้งหมดเลยก็ได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเสียงปืนหรือว่าเสียงสะท้อนของลูกกระสุนต่างๆนะฮะแล้วก็เสียงก็มีมิติมากขึ้นนะครับ ในระบบฟิสิกส์ที่เขาปรับปรุงเข้ามาใหม่ก็คือพยายามจะทำให้รถถังนี่มันคว่ำให้ได้นะฮะพูดกันง่ายๆก็ประมาณนั้นนะฮะเพราะว่าที่ผมเคยไป test วันที่สิบสองที่เขาเปิดครั้งแรกนะครับ ก็ เล่นไปเล่นมาก็รู้สึกว่ามี เอส ยู ร้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะมันตะแคงอยู่อย่างนั้นเลยนะ ซึ่งที่ผ่านมาที่เราเคยเล่นกันเนี่ยรถถังไม่เคยคว่ำหรือไม่เคยตะแคงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงเนินหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่คราวนี้เนี่ยถ้า patch ใหม่เข้ามาเนี่ยถ้าใครคิดจะลงเนินหรือหน้าผาสูงๆก็ระวังไว้นะครับเพราะว่ามันอาจจะพลิกคว่ำได้นะครับ และที่เข้ามาใหม่ที่เขาแจ้งไว้ก็จะเป็นพวกรถถังนะฮะรถถังที่ปรับเป็นคุณภาพ เอช ดี นะฮะแล้วก็มีแผนที่ใหม่ในโหมด Rampage ด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองไปทดสอบกันในเกมจริงๆกันดีกว่าครับผม ต้องขอบอกไว้ก่อนนะว่าเกมที่ติดตั้งอยู่ตอนนี้นะผมไม่ได้ ลง mod ไว้สักตัวเลยนะฮะ มาที่หน้าล็อกอินปุ๊บเนี่ยก็จะมีตัว save ไอ ดี และ Password ให้นะครับซึ่งถ้า เก้าจุดหนึ่สี่ มาจริงๆแล้วมีตรงนี้มาให้ด้วยเนี่ยก็จะเป็นการดีมากจริงๆแล้วมันควรจะมีตั้งนานแล้วนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับ player นะครับ เข้ามาที่โรงรถก็หน้าตาอะไรก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปนะยังเหมือนเดิมนะแต่ว่า คนที่เข้ามา test เนี่ยก็จะได้ทองได้เงินและค่าประสบการณ์กลาง ในการที่จะเอามาวิจัยรถถังหรือว่าเอามาซื้อรถถังใหม่ เอาไปเพื่อไป test นะครับ เรามาดูที่มาดูที่การตั้งค่าครับ ที่เพิ่มเข้ามานะฮะก็จะเป็นตรงนี้นะครับ Tip on the Battle Loading Screen นะฮะ ก็จะมีให้เลือกสามอย่างนะฮะก็แตกต่างกันไปซึ่งก็ไม่ได้สลักสำคัญอะไรนะฮะแต่ที่สำคัญก็คืออยู่ตรงส่วนนี้นะครับ ในส่วนของ sound นะฮะซาวที่มีให้เลือกเพิ่มขึ้นมาก็คือตรงนี้นะครับ Dynamic Range ตรงนี้นะฮะก็จะเป็น มีให้เลือกสองตัวนะฮะ มี Wide กับ Narrow นะฮะ Wide ก็คือเป็นระบบเสียงที่กว้างนะฮะ คือเป็น เป็น เป็น อ่า พูดยังไงดี เป็น เป็นมิติที่กว้างๆนะฮะ ส่วน Narrow นี่ก็เสียงก็จะกระจุกเข้ามาอยู่แบบแคบๆหน่อยนะฮะ เสียงก็จะมาเป็นก้อนๆเลยนะครับ ไม่มีมิติเท่าไหร่นะฮะ ก็จะมีตรงนี้ ส่วนนอกนั้นก็เหมือนเดิมนะฮะ เท่าที่ผมดูก็ไม่มีอะไรนะฮะ เซิร์ฟที่ผมเล่นเนี่ยจะเป็นเซิร์ฟนอกนะฮะ น่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ของรัสเซียนะ เพราะว่า ping ค่อนข้างเยอะนะฮะ เวลาเล่นก็กระตุกมาก เดี๋ยวเราลองไป test การเล่นจริงๆกันสักเกมสองเกมดีกว่าครับอย่างที่ผมบอกนะว่าเกมนี้เนี่ยผมไม่ได้ลง mod ไม่ได้ลงอะไรเลยนะฮะ ก็เท่าที่เห็นเนี่ยก็คือจะเป็นของเขามาแบบเดิมๆเลยนะ สังเกตการเปลี่ยนแปลงนะฮะ ทางทางด้านซ้ายก่อนนะฮะ ทางด้านซ้ายในนี้นะ จะมีเกจมาให้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นไมล์เป็นไมล์วัดรอบนะ ตรงนี้เป็นไมล์วัดรอบแล้วก็จะบอกบอกความเร็วด้วย แล้วก็มีความเร็วจำกัดที่รถถังคันนี้ทำได้นะ คือ ห้าสิบสาม ห้าสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยวผมจะลองวิ่งดูนะฮะ เห็นไหมไมล์วัดรอบมันจะขึ้นนะ แล้วก็ความเร็วมันก็จะขึ้นด้วย ก็ นี่นะ มันก็ใหม่ๆดีนะ ส่วนเรื่องการเล่นหรือว่าอะไรเนี่ย มันก็จะกระตุกนิดนึงนะ การบังคับผมก็จะยากนิดนึง เพราะว่าตอนนี้ปิงพุ่งขึ้นไป สี่ร้อย แล้วนะ น่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ของรัสเซียนะ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ เพราะว่าตัวเกมเนี่ย เจ้าของเนี่ยคือเป็นของรัสเซียนะ ของประเทศรัสเซียนะ เห็นคนยิงกันเองบ้างอะไรบ้างก็อย่าไปสนใจนะ เพราะว่าไอ้มันไม่ได้บันทึกกันในการรบอยู่แล้วนะ เขาก็เกรียนกันบ้างอะไรบ้างนะ เอามา test กันซะส่วนใหญ่นะ แล้วก็ทางด้านขวาใน minimap นะ เดี๋ยวผมไปหาที่ซุ่มก่อนนะ <laughs> เล่นไปพูดไปไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ ทางด้านขวาใน minimap ท่านจะได้เห็นกับวงกลมนะสองวง จริงๆแล้วมันมีทั้งหมดสามวงสี่วงนะ แต่ว่าที่เห็นอยู่สองวงเนี่ย เพราะว่ามันซ้อนกันอยู่นะฮะ ในวงแรกที่เห็นเป็นสีเขียวนี่คืออ่าเป็นระยะการมองของรถคันนี้นะ แล้วก็สีเหลืองนี่เป็น Signal Range หรือว่าสัญญาณวิทยุนะฮะ แล้วมันก็จะมีอีกวงหนึ่งเป็นระยะการยิงแต่ว่าคันนี้มันยิงสุดแมปอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วไอ้พวก circle พวกวงพวกนี้เนี่ย เราต้องติดตั้ง mod นะมันถึงจะมีแต่ถ้า เก้าจุดสิบสี่ ที่จะเข้ามาเนี่ยติดมีตัวนี้มาให้เลยเนี่ยมันก็ เราก็สะดวกของสะดวกผู้เล่นนะนะเพราะว่าไม่ต้องไปลง mod เพิ่มนะครับก็ก็ดีนะ เท่าที่เห็นนี่ก็คือสองอย่างนะที่ผมอธิบายไปก็คือทางด้านซ้ายที่เป็นเกจตรงนี้นะ มีไม้วัดรอบแล้วก็สองก็คือเป็นวงวงตรงนี้ซึ่งผมก็ตายแล้ววงมันก็มาวงมันก็หายไปนะอีกอย่างหนึ่งที่จะให้ดูนะครับก็คือ เอ่อตรงนี้นะฮะ ในการปรับ ปรับการมองเห็นของผู้เล่นตรงนี้นะครับปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นอันดับที่สองเนี่ยจะเป็นชื่อผู้เล่น แล้วก็เป็นรูปสัญลักษณ์ของรถถังนะฮะซึ่งมันจะยาวมากเลยแต่อันเนี้ยเขาก็จะหดให้มันสั้นลงเห็นไหมครับชื่อผู้เล่นจะโดนย่อลงไปให้มันสั้นลง ซึ่งปกติถ้าเป็นชื่อผู้เล่นเนี่ยมันจะยาวออกมาประมาณนี้ อ่าก็จะสั้นลง แต่ผมก็ชอบใช้อันที่สามนะเพราะว่ามันก็จะได้เห็นว่ารถคันนั้นคือรถอะไรด้วยนะครับ เห็นไหมครับตอนนี้ปิงพุ่งไปสี่ร้อยกว่าเลยนะถ้าจะคิดว่าจะเอามาเล่นอะไรจริงๆจังๆเนี่ยอย่าเลยฮะเพราะว่าอันนี้มันเป็นเซิร์ฟ test นะฮะ เพราะฉะนั้นการเล่นทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่บันทึกอยู่ในการลบนะ มันก็จะไม่เกี่ยวกันเดี๋ยวลองไป test อีกสักครั้งหนึ่งคราวนี้ผมจะให้ ฟังเสียง ผมจะให้ฟังเสียงในการรบแล้วก็ฟังเสียงเพลงด้วยนะเดี๋ยวผมจะให้ดูการตั้งค่าของที่ผมตั้งไว้ในเรื่องของเสียงนะผมเปิดไว้นะทุกอย่างสี่สิบหมดนะแล้วก็ General Volume เนี่ย ก็อยู่ที่หกสิบนะครับ แล้วก็ตั้งเป็นแบบ Y ด้วยเดี๋ยวผมไปปรับอีกทีนึงในเกมนะจะเอา อี ร้อยเข้าไปลุยนะฮะ สังเกตนะฮะว่าคนที่เข้ามาเล่นเนี่ยส่วนใหญ่เป็นรัสเซียนะเพราะว่ามีหลังชื่อเนี่ยมี อาร์ ยู อาร์ ยู ต่อท้ายชื่อนั่นก็คือย่อมาจากรัสเซียนะฮะเป็นพวกรัสเซียเข้ามา test กันเยอะ ก็คือผมเข้ามาเล่นกับพวกรัสเซียนั่นแหละ นะ นี่นะคันนี้นะจะมีอยู่สามวงนะ อ๋อเมื่อกี้ผม พูดผิดนะสีเขียวเส้นสีเขียวคือระยะการตรวจจับนะเส้นสีขาวนี่คือ signal range นะ signal range ก็คือสัญญาณวิทยุของเราส่วนเส้นสีเหลืองนี่จะเป็น render นะเอ่อ render range ก็คือระยะที่เราสามารถมองเห็นนั่นเองนะครับ สามเส้นนะ ส่วนอีกเส้นหนึ่งไม่ปรากฏมันจะเป็นเส้น ระยะการยิงของรถคันนี้นะฮะเอาละเริ่มเกมแล้วเดี๋ยวผมไปเล่นเกมนี้กันนะแล้วก็จะให้ฟังเสียงกันเต็มๆเลยนะฟังเสียง การยิงฟังเสียงปืนฟังเสียงรถด้วยฟังเสียงเพลงด้วยนะผมเปิดไว้หมดเลยนะ อ๋ออีกเรื่องนึงนะครับ ในเรื่องของการซูมนี่ผมซูมเอาออกมาเนี่ยสุดแล้วนะแค่นี้นะ ก็ถ้าใครต้องการที่จะให้ซูมเอาออกมาได้เยอะกว่านี้ก็ต้องลง mod กันแล้วล่ะฮะ อ่าอีกเรื่องหนึ่งนี่ผมลืมไปสนิทเลยนะ ในเรื่องของ Six Sense นะ Six Sense มีเสียงด้วยแล้วก็เป็นเสียงที่เท่มากเลยนะ ถ้าคุณได้ยินเมื่อกี้นะ เดี๋ยวลองฟังใหม่กันอีกทีก็ได้นะครับ ได้ยินไหมฮะ Six Sense ขึ้นดังฟีดนะ ในระหว่างที่วิ่งรถวิ่งไปเนี่ยก็จะได้ยินเสียงเหมือนเสียงเปลี่ยนเกียร์ด้วยนะ แล้วก็เสียงรอบที่มันเปลี่ยนไปนะฮะ นี่คือเสียงที่ผมตั้งไว้นะ เป็นแบบ วาย นะ ซึ่งเวลามันระเบิดหรือว่าเสียงดังๆเนี่ย เสียงรู้สึกว่าเสียงมันจะเบาลงนะ เท่าที่ผมได้ยินนะ แต่ว่าถ้าไป ฟังกับระบบเสียงดีๆ อาจจะดีกว่านี้นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวลองอีกสักเกมนึงนะ ในเกมนี้นะจะเอา ที หกสอง ไปนะลองไปวิ่งวิ่งดูนะ ใน ระบบใหม่เนี่ย รถถังจะมีการ ปัดตูดกันง่ายมากขึ้นนะนะมีการดิฟกันง่ายมากขึ้นนะฮะ แล้วก็มีการตีลังกากันด้วยนะถ้ามาแรงๆเนี่ย ในการ test นี่ผมไม่ได้ซีเรียสในในเรื่องการเล่นนะผมเข้ามา test จริงๆเลยนะเข้ามายิงเข้ามาฟังเสียงเข้ามา test ระบบฟิสิกส์นะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองฟังลองชมดูนะครับว่าเป็นยังไงนะ ขอบอกว่าเล่นในเซิร์ฟเวอร์นี้นะ เล่นยากมากนะ เพราะว่ามัน lag จริงๆนะ สังเกตจากเป้าเล็งของผมนะ มันไม่ค่อยจะตามเป้าที่ผมหันไปเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมใช้เป้าเล็งของเซิร์ฟเวอร์นะ คือใช้เป้า ใช้งานเป้าเล็งของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันจะดีอย่างนะ คือเป้า เป้ามันหันไปทางไหนเนี่ย มันก็จะยิงไปทางนั้นแน่นอนนะฮะ ก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับการ test นะฮะ ซึ่งผมว่ามันก็เท่าที่เล่นมาเนี่ย ฟังก์ชันอะไรต่างๆนานาเนี่ยที่เขาให้มาเนี่ย ผมว่ามันก็เพียงพอนะ ที่ขาดก็คือถ้าเทียบกับ mod เอ็กซ์ วี เอ็ม ที่ผมลงไว้นะครับ ที่ขาดก็คือ hit log นะ hit log ก็ damage panel สองอย่างนะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู เอ็น แปด rating นะว่าของใครมี rating อยู่เท่าไหร่นะฮะ นอกนั้นก็โอเคนะ ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่อง ดับเบิลยู เอ็น แปด ก็ขาดแค่ hit log นะ hit log แล้วก็ damage panel ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่น่าจะเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของการ zoom out นะ เพราะว่ามัน zoom out ออกเนี่ย น้อยไปหน่อยสำหรับผมนะ แต่ถ้าใครชอบเล่นในลักษณะนี้นะ คือไม่จำเป็นต้อง zoom out ออกเนี่ย ผมก็ว่าโอเคนะ ในส่วนของเสียงนะ ก็ให้ฟังกันไปแล้วนะ ก็ ไปตัดสินใจกันเอาเองนะว่าดีไม่ดียังไง แต่ยังไงมันมาแน่ฮะ เก้าจุดหนึ่สี่ ยังไงมาแน่ แล้วก็ระบบฟิสิกส์นะฮะ ระบบฟิสิกส์ เท่าที่ผม ทดสอบมาเนี่ยก็คือพยายามเขาพยายามให้รถมันคว่ำนะ ให้มันพลิกคว่ำให้ได้นะ แล้วก็มีการ ปัดปัดท้ายมากขึ้นนะ การ drift ที่มากขึ้นที่ง่ายขึ้นนะ ถ้ารถเร็วๆกว่านี้มันเห็นแน่ๆฮะ ก็โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะ ก็มีอะไรอัปเดตก็เอามาให้ดูกันนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe กันด้วยนะฮะ แล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ Nicky สวัสดีครับ